สวัสดีครับวันนี้อยู่กับเออาทิตย์มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับสำนักงานใหญ่จังหวัดอุบลราชธานีวันนี้ผมได้รถเก๋งอีโคคาร์นะครับเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันมารีวิวให้ชมเป็น NISSAN ALMERA นะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดศูนย์ เทอร์โบนะครับเป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด สีเทาสวยๆเลยคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับเพิ่งลงเทรลเลอร์เมื่อวานนะครับวันนี้เอามารีวิวไลฟ์สดให้ชมกัน รถคันนี้ไมล์น้อยด้วยนะครับไมล์เพียง สองหมื่นเก้าพัน โลเท่านั้นนะครับบอดี้โครงสร้างต่างๆสวยเดิมทั้งคันนะครับสีเดิมทั้งคันไม่เคยทำสีเดี๋ยวเรามา confirm สภาพไปพร้อมๆกันเลยนะครับสำหรับใครที่มองหารถเก๋งอีโคคาร์นะครับที่เน้นความประหยัดและก็ได้รถปีใหม่ๆไมล์น้อยๆนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับสำหรับ Almera หนึ่งจุดศูนย์ Turbo นะครับนี่เครื่องยนต์เบนซินนะครับ หนึ่งจุดศูนย์ หนึ่งร้อย แรงม้า บอดี้โครงสร้างสวยเดิมน็อตไม่ขยับ อ่า คานหน้าเดิมๆสติกเกอร์อยู่ครบนะครับมอกฝากระโปรงเดิมโรงงานนะครับไม่มีตำหนิสีเดิมทั้งคัน สวยๆนะครับตัวนี้เป็นตัว อี แอล นะไฟหน้าเขาจะเป็นแบบไฮโดรเจน นะครับ แล้วก็ด้านข้างล้อแม็กเดิมโรงงานเลย นะครับแม็กเดิมโรงงานยาง บีสโตนนะครับยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด หนึ่งเก้าห้าทับหกห้า อาร์ สิบห้า นะครับยางดีดอกเต็มนะครับใช้งานได้อีกปีสองปีสบายๆนะครับสำหรับภายในของเจ้า Almera นะครับก็จะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน มี push start มาให้นะครับกุญแจ ครบสองดอกนะครับทั้งกุญแจสำรองก็มีให้ครบเลยคันนี้นะครับไมล์ สองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด กิโลเมตรเท่านั้นนะครับไมล์แท้ๆไมล์เดิมๆนะครับ ถือว่าเป็นรถอีโคคาร์ที่ออปชั่นของเขาให้มาเยอะนะครับกับ จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที นะครับที่ให้ความนุ่มลื่นในการขับขี่นั่นเอง ด้านข้างก็จะเป็นกระจกปรับไฟฟ้านะครับ เซ็นทรัลล็อกต่างๆแล้วก็จะเป็นออโต้บานคนขับนะครับ กระจกด้านข้างเป็นแบบออโต้นั่นเองนะครับ มาดูสีสันรอบๆตัวรถกันนะครับ สีสันสวยเดิมไม่มีรอยขีดข่วนนะครับ คันนี้สีเดิมทั้งคันสำหรับด้านหลัง นะครับ นี่ ถาดรองพลาสติกยังไม่ได้แกะเลย ใหม่มากๆคันนี้นะครับ ใครที่สนใจ Almera หนึ่งจุดศูนย์ Turbo นะครับ คันนี้ผมขายเพียงแค่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ผ่อนเพียง ห้าพันแปดร้อย บาทตลอดสัญญานะครับสำหรับใครที่สนใจรีบยกหูโทรหาผมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า แปด ห้า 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 หนึ่ง นะครับ หรือว่าเข้ามาชมคันจริงได้นะครับ มาทดลองขับได้ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับสำนักงานใหญ่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับบอกเลยคันนี้สภาพใหม่ทั้งภายในและภายนอกจริงๆ นี่สังเกตดูเบาะไม่มีรอยอ่าที่ผ่านการใช้งานหนักหรือว่า รอยที่ เป็นคราบฝังลึกเลยนะครับบ่งบอกว่าเจ้าของเดิมดูแลรักษาดีมากๆนะครับสำหรับบอดี้โครงสร้างต่างๆ ก็สวยเดิม พวกเม็ดอาร์คพวกตะเข็บต่างๆ เดี๋ยวเปิดให้ชมกันหน่อยนะครับนี่สวยเดิมตะเข็บเดิมโรงงานนะครับ เนียบๆอ่า เนียบๆนะครับ นี่มาดูด้านหน้ากันหน่อยนะครับ อ่า ด้านหน้าก็สวยกิ๊บนะครับ หน้าจอจะเป็นจอเชื่อมต่อบลูทูธอ่า เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี ได้นะครับ นี่คอนโซลตรงกลางก็สวยๆนะครับ คอนโซลตรงกลางสวยๆนี่กุญแจมีให้ครบสองดอกเลย อ่า กุญแจครบสองดอกนะครับ เล่มพร้อมกุญแจสำรองครบ ใครสนใจจะซื้อสดซื้อผ่อนนะครับ inbox มาได้โทรมาสอบถามกันได้นะครับ อยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกเข้ามาชมรถตัวจริง เรามีบริการไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านมีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับ ฝากไว้ด้วยกับ Almera หนึ่งจุดศูนย์ Turbo นะครับ คันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ผ่อนเพียง ห้าพันแปดร้อย บาทตลอดสัญญานะครับ ช้าไม่ทันแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ